ครับ ไปแล้ว นี่ ไปเลย นู่น นู่น อยู่นู่นครับ นี่ครับทุกคน อยู่นู่น โอ้ ไปไกลจังวะ โคตรไกลอ่ะ โอ้ย ลองแบบไม่ซูม อุ้ย ไม่ค่อยเห็นเลย ต้องซูมนะครับนี่ เอ้ย กลับมาได้แล้ว เอ้ย ไกลจัดครับทุกคน มันเริ่มไม่เห็นแล้วกล้องเนี่ย มันไปไหน ไปฮอดไสนี่ ไปไหนวะ รอดูตอนกลับครับ ถ่ายชมวิวก่อนครับ รอดู รอดู โอ้ย รถใหญ่กระบะแข่งกันหรือเปล่านะ เป็นกระบะ กระบะขาวแซงกระบะปาดหน้าไปแล้วหนึ่ง โอ้ย หลบก่อนครับ หลบก่อน หลบก่อน นู่นครับ มาแล้ว มาแล้ว ไอ้ข้างหลังอะ อันนี้ไม่เกี่ยว นั่น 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 เจอแล้ว เจอแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว ว้าว ไปเร็วจัดครับ โอ้ โอเค